ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูกันพลางๆนะครับดูกันไปสนุกสนุกก่อนนะครับผม ดูกันไปเล่นๆนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับผม วันนี้นะครับก็จะมีสูตรหลักร้อยบนนะครับ สูตรหลักร้อยบนนะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นเล่นๆดูสนุกสนานแก้เครียดนะครับ นะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับผมเราจะใช้หลักร้อยบนนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบบนนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์นะครับผมบวกสามบวกห้าบวกหก นะครับ นะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เล่นๆดูปัง ดู ไปพลางๆก่อนนะครับผม นะครับ ก็สถิตินะครับก็สามงวดเอ่อห้างวดย้อนหลังนะครับเป็นสถิตินะครับผม ครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม นะครับ หลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนนะครับก็คือเลขห้านะครับ นะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขสี่ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับผม นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ห้าบวกห้าบวกสี่บวกแปดบวกแปดนะครับบวก ห้าบวกห้านะครับ บวกหนึ่งนะครับผม นะครับก็จะได้ สี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะได้เลขหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะครับก็จะได้สี่ นะครับ หนึ่งบวกห้านะครับก็จะได้หก นะครับ หนึ่ง บวกหกนะครับก็จะได้เจ็ด นะครับผมก็จะได้ทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับหนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับก็คือ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หลักร้อยบนนะครับผมร้อยบนก็จะมาเลขเจ็ดนะครับ นะครับผมก็จะมาหลักสิบก็จะมานะครับก็เฉพาะหลักร้อยนะครับผม นะครับ สูตรนี้ก็จะบวกเยอะหน่อยนะครับผม นะครับ นะครับสูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ ต่อไปนะครับผม หลักร้อยบนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผมก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกกันสองครั้งนะครับผม นะครับแล้วก็บวกหลักสิบ นะครับหลักสิบบนก็คือเลขเจ็ด นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างนะครับก็บวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขหกนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับก็คือเลขเก้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับบวกหกบวกหกนะครับบวกเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ นะครับก็จะได้ห้าสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ก็คือเลขสองนะครับ สองบวกสามนะครับก็จะได้ห้านะครับ สองบวกห้าก็จะได้เจ็ด นะครับ สองบวกหกก็จะได้แปด นะครับ ผลที่ออกนะครับผม ผลที่ออกนะครับก็คือ สอง สอง เจ็ด นะครับ เลขสองนะครับก็จะมาในตำแหน่งหลัก ร้อยนะครับกับหลักสิบนะครับผมก็เอาเฉพาะหลักร้อยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับผมนะครับ งวดต่อไปนะครับก็คือหลักร้อย บนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ก็คือเลขสอง นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบ บนนะครับ สิบบนก็คือเลขศูนย์ ไม่ใช่นะครับ เลขสองนะครับผม ต้องขออภัยนะครับ สิบบนก็คือเลขสองนะครับผม นะครับ สองบวกสองบวกสองนะครับผมอันนี้คือเลขสองนะครับต้องขออภัยนะครับ ครับเป็นเลขสองนะครับ ครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ สองบวกสองบวกสองนะครับหลักร้อยบนนะครับสองครั้งนะครับหลักสิบบนครั้งหนึ่งก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขศูนย์นะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับสิบครั้งที่สามนะครับก็คือเลขสองนะครับผม แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สิบครั้งที่สามนี่ก็คือ หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม นะครับ สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็เอาแบบว่าเรียกง่ายๆนะครับผมก็คือสิบครั้งที่สามนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดนะครับผม นะครับก็จะได้เลขหนึ่งนะครับ นะครับหนึ่งบวกสามนะครับก็จะได้สี่ นะครับหนึ่งบวกห้านะครับก็จะได้หกนะครับ หนึ่งบวกหกก็จะได้เจ็ด นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม ก็คือ สี่ศูนย์สามนะครับ เลขสี่นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลัก ร้อยนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมหลักร้อยบนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ร้อยบนนะครับก็คือ เลขสี่นะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบนนะครับสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ นะครับแล้วก็บวกหลัก สิบครั้งที่สามนะครับก็คือสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับก็คือเลขสามนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมสี่บวกสี่บวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกสามบวกสามบวกหนึ่งนะครับ นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือสามสิบสามนะครับ ก็จะได้เลขสามนะครับ สามบวกสามก็จะได้หกนะครับผม สามบวกห้านะครับ ก็จะได้แปดนะครับผม สามบวกหกนะครับก็จะได้เก้า นะครับ ผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ สามตัวบนนะครับก็คือ เก้า สาม แปดนะครับ นะครับเลขเก้านะครับก็จะมาในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้านะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็บวกหลักสิบ หลักสิบบนนะครับก็คือเลขสามนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเก้านะครับบวกกัน สองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับก็คือ สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมก็คือเลขเก้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมเก้าบวกเก้าบวกสามบวกเก้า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  บวกหนึ่งนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ก็คือ ห้าสิบแปด นะครับ ก็จะได้เลขแปดนะครับผม แปดบวกแปดบวกสามนะครับแปดบวกสามก็จะได้สิบ สิบเอ็ดนะครับผม แปดบวกห้านะครับก็จะได้สิบสามนะครับ แปดบวกหกนะครับก็จะได้สิบสี่ นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ สี่ สี่ หกนะครับ นะครับเลขสี่นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลัก ร้อยกับหลักสิบนะครับผมก็เอาเฉพาะหลักร้อยนะครับ ครับผม ก็ ย้อนหลังห้างวดนะครับผมก็ทำเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดู กันไปพลางๆก่อนนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับผลลัพธ์ ที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็จะเป็นวันที่สองนะครับ นะครับหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับผม บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขสี่นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับก็คือสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขหก นะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม สี่บวกสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับบวกหกบวกหกแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบเก้านะครับ นะครับก็จะได้เลขเก้า นะครับ เก้าบวกสามนะครับผม นะครับก็จะได้สิบสองนะครับ เก้าบวกห้านะครับก็จะได้สิบสี่ เก้าบวกหกนะครับก็จะได้สิบห้านะครับ จะได้ทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ นะครับผมเก้า สอง สี่ ห้านะครับก็รอผล นะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับผม ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันไปพลางๆก่อนนะครับ ครับผม ครับส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้ นะครับ นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ เก้าสองสี่ห้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ